มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์สระแก้วค่ะได้มีการจัดกิจกรรม U ทู T สู้ภัยโควิด สิบเก้า ค่ะ ที่โรงเรียนบ้านวังใหม่หมู่ที่หนึ่งตำบลวังใหม่อำเภอวังสมบูรณ์จังหวัดสระแก้วค่ะนายคนำชนศรีเจริญนายอำเภอวังสมบูรณ์นะคะก็ได้เป็นประธานเปิดกิจกรรม U ทู T สู้ภัยโควิดโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์สระแก้วจัดขึ้นค่ะได้มีการแบ่งกิจกรรมเชิงรุกและกิจกรรมเชิงรับมือนะคะโดยกิจกรรมเชิงรุกคือรุกคลีนพื้นที่เคลียร์เข้าเชื้อร้ายสร้างความปลอดภัยในชุมชนโดยจะเน้นเข้าไปเคลียร์พื้นที่ทำความสะอาดเพื่อป้องกันและลดการแพร่กระจายของเชื้อโรคในบริเวณพื้นที่ต่างๆค่ะก็จะมีสาม step ด้วยกันนะคะ step ที่หนึ่งก็คือ clean พื้นที่เคลียร์เชื้อร้ายกำจัดเชื้อขจายขจัดภัยโควิดค่ะ step ที่สองสร้าง safe zone เขตปลอดภัยห่างไกลโควิด step ที่สามจัดหาเครื่องมือให้พอและพร้อมกับสถานการณ์นะคะโดยโรงเรียนจะเป็นสถานที่แรกที่จะเริ่มปฏิบัติภารกิจเนื่องจากโรงเรียนมีแนวโน้มที่จะเปิดในเร็วๆนี้เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ปกครองครูและนักเรียนค่ะส่วนกิจกรรมเชิงรับมือนะคะนั่นก็คือการรวมพลังฉีดวัคซีนหยุดเชื้อเพื่อชาติลดการระบาดของโรคค่ะโดยชาว U ทู T จะร่วมรณรงค์การฉีดวัคซีนเพื่อลดการระบาดโควิดด้วยการศึกษาหาข้อมูลที่ถูกต้องเกี่ยวกับวัคซีนเผยแพร่ข้อมูลที่ถูกต้องซักซ้อมแนวทางปฏิบัติก่อนและหลังฉีดวัคซีนนะคะและเร่งสำรวจคนในชุมชนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงผู้สูงอายุคนที่มีโรคประจำตัวเร่งสร้างความมั่นใจและอำนวยความสะดวกให้คนกลุ่มนี้และคนในชุมชนได้รับการฉีดวัคซีนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ด้วยค่ะ